สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านใกล้วงแหวนรอบ3นะคะ เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ สร้างบนเนื้อที่โฉนด 244 ตารางวา หลังนี้ต้องการขายด่วนนะคะ ขายถูกเพียง 4.5 ล้าน การเดินทางสะดวกค่ะ ห่างจากถนนเส้นรอบเมือง 121 วงแหวนรอบ3 เข้ามาเพียง 200 เมตร ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 11 กิโลนะคะ บริเวณที่จะขายนี่คือเป็นบ้านหลังใหญ่หลังซ้ายมือนี่หลังเดียวนะคะ ส่วนบริเวณด้านหน้าตรงนั้นคือ เป็นบ้านลูกสาวนะคะแต่ว่าโฉนดแบ่งแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะมีรูปตอนขอบเขตที่แบ่งแล้วค่ะ สำหรับในตัวบ้านนะคะ จะเป็นบ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ขายตามสภาพนะคะ แต่โครงสร้างตัวบ้านดีค่ะ เข้ามาตกแต่งทำความสะอาดก็เข้าอยู่ได้เลย มีครัวในบ้านขนาดกว้างนะคะ จริงๆมุมนี้มีพื้นที่เยอะนะคะ สามารถเคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำเป็นห้องรับประทานอาหารได้ บนบ้านก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนมีระเบียงเห็นวิวข้างล่างชัดเจนนะคะ หลังนี้แนะนำนะคะสำหรับใคร ที่กำลังมองหาบ้านใกล้เมืองนะคะ หลังนี้แนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือนะคะ หลังนี้รีโนเวทก็สามารถ เป็นบ้านที่สวยงามอยู่อาศัยได้ค่ะ ขอบเขตโฉนดจะถึงประมาณที่จอดรถคันสีขาวเนี่ยนะคะ โฉนดแบ่งแล้วเรียบร้อยมีหมุดชัดเจนค่ะ บริเวณด้านนี้นี่ถ้ารื้อเคลียร์เป็นพื้นที่ว่างนะคะ ก็สามารถสร้างบ้านได้อีกหลัง หรือสร้างเป็นสระว่ายน้ำขุดบ่อปลาทำสวนได้ค่ะ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ